ภาวะน้ำท่วมปอดนะคะ ซึ่งภาวะนี้อันตรายถึงชีวิตได้ หากไม่ได้รับการรักษานั่นเอง สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดถึงสัญญาณหรืออาการเตือนนะคะ เกี่ยวกับภาวะน้ำท่วมปอดนั่นเอง ภาวะน้ำท่วมปอดนะคะ ก็คือภาวะที่มีของเหลวนะคะ รั่วเข้าไปในถุงลมปอดค่ะทำให้ปอดของเราไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้ ส่งผลให้ร่างกายของเราขาดออกซิเจนนั่นเอง ซึ่งภาวะนี้อันตรายถึงชีวิตได้ หากไม่ได้รับการรักษานั่นเอง สัญญาณของน้ำท่วมปอดนะคะ ที่พบได้บ่อยๆเลย 1 ก็คือเหนื่อยง่าย หายใจลำบาก ปกติอาจจะเคยออกกำลังกายได้ แต่มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยเร็วกว่าปกติ บางคนนะคะ แค่ทำงานบ้าน อาบน้ำแต่งตัวก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว เหนื่อยจนต้องหยุดพัก หรือรายที่รุนแรงที่สุดก็คืออาจจะเหนื่อยจนลุกขึ้นจากเตียงไม่ได้ค่ะ 2 ก็คือนอนราบไม่ได้ต้องนั่งหลับ เวลาที่เรานอนราบนะคะ เลือดมันจะไหลกลับเข้าสู่หัวใจมากขึ้น ถ้าหัวใจบีบตัวได้ไม่ดี เลือดก็จะเกิดการคั่งในปอดทำให้มีภาวะน้ำท่วมปอดนั่นเอง คนที่มีในเรื่องของน้ำท่วมปอดก็เลยต้องนั่งหลับเพื่อที่จะลดอาการที่มันหายใจลำบากนั่นเองค่ะ 3 ก็คือแน่นหน้าอกหายใจเร็ว เมื่อร่างกายนะคะขาดออกซิเจน และปอดทำงานได้ไม่เต็มที่ อาจเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจเร็ว หายใจหอบเหนื่อยนะคะ คล้ายๆกับคนที่กำลังจะจมน้ำนั่นเอง 4 ก็คือไอเป็นฟองชมพู หรือมีเสมหะปนเลือดของเหลวที่อยู่ในปอดนะคะ อาจจะมีในเรื่องของเลือดปนออกมาด้วย เกิดการระคายเคืองในระบบทางเดินหายใจทำให้ไอนะคะ มีเสมหะเลือดปนออกมาได้ หรือในบางคนไอแห้ง ร่วมกับมีอาการแสบเจ็บหน้าอกนั่นเอง 5 ก็คือหมดสติ หากออกซิเจนในเลือดต่ำมาก จะส่งผลต่อการทำงานของสมองและก็หัวใจ อาจจะหมดสติหัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ในที่สุดนะคะสำหรับสัญญาณเตือนหรืออาการเตือนนะคะ เกี่ยวกับน้ำท่วมปอดก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ